สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้ช่างบอสมาพามาชมนะครับ การติดตั้งปั๊มน้ำและแทงน้ำนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คลองสี่ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ วันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นปั๊มมิซู แบบเหลี่ยมนะครับ มาในรหัส อี พี สองห้าห้า อาร์ ใช้คู่กับถังดอสนะครับ ขนาด เจ็ดร้อย ลิตร ช่างบอส ติดตั้งอย่างเดียวนะครับ ลูกค้าซื้อปั๊มน้ำมารอ ซื้อแท้งมารอ และเดินไฟรอนะครับ หน้างานก็จะมี น้ำเข้านะครับโผล่มาให้ แล้วก็ น้ำออกเขาก็จะรออยู่ตรงนี้เป็นขนาดสี่หุ่นนะครับ ช่างบอสเดินท่อขนาดหกหุ่นนะครับ ใช้วาล์ว พี วี ซี ของ เอส ซี จี นะครับ ท่อที่ใช้ก็เป็นของ เอส ซี จี นะครับ กาววาล์วเทปพันท่อ นะครับ เราใช้แบรนด์ เอส ซี จี ทั้งหมดนะครับ เดินท่อแบบสี่ระบบนะครับ ก็ พยายามให้การใช้งานเปิดปิดง่ายนะครับ ดูแล้วก็เรียบเนียนเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้ ติดต่องานช่างบอสนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หก นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งไปทั้งหมด หก ห้องนะครับ วันนี้เราติดตั้ง ห้า ห้องนะครับ แบบแรกนะครับจะเป็น ถังกับปั๊ม ชิดผนังด้านซ้ายนะครับ รูปแบบการต่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือห้องที่สองนะครับ ผนังกับปั๊ม ชิดผนังผนังกับปั๊ม ปั๊มน้ำกับแทงน้ำชิดผนังด้านขวานะครับ รูปแบบการต่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะไม่เหมือนกับแบบแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ผนัง ชิดซ้ายนะครับ ปั๊มน้ำแทงน้ำชิดผนังด้านซ้ายนะครับ การต่อก็จะเป็น เหมือนกับห้องแรกนะครับ ถ้าผนังอยู่ด้านซ้ายเราก็จะต่อเหมือนกันนะครับ คนต่อคนเดียวกันนะครับ วัสดุอุปกรณ์เหมือนกัน นะครับ ถ้าผนัง กับปั๊มน้ำวางไม่เหมือนกันรูปแบบการต่อก็จะแตกต่างกัน แบบนี้นะครับก็จะดูว่าท่อเนี่ยมันจะเรียบไปกับผนังนะครับ มันจะอยู่ขึ้นมันขึ้นอยู่กับน้ำเข้าน้ำออกนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะมีท่อ ออกมาตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ นี่คือห้องที่หก นะครับเราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกานะครับ วันนี้มารีวิว การใช้งาน ปั๊มน้ำแท้งน้ำแบบสี่ระบบนะครับ คนที่อยู่ลำลูกกาปทุมธานีนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ การแก้ปัญหาที่ถูกต้องก็จะต้องเพิ่มแท้ง ไปสองใบสามใบสี่ใบจนกว่าจะพอใช้นะครับ แต่บางที่ไม่มีสถานที่เพิ่มแท้งนะครับ ก็จำเป็นจะต้องติดตั้งปั๊มน้ำและแท้งน้ำโดยการเดินท่อแบบสี่ระบบนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผลงานการติดตั้งนะครับ ก็ตามที่เห็นในคลิปนะครับก็ ติดตั้งแบบนี้นะครับเรียบร้อยดูดีนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ การใช้งานไม่ยากนะครับ ตอนนี้เรา จะให้ลูกค้าสังเกตว่าจะมีวาล์วอยู่ หนึ่งตัว สอง สาม สี่ นะครับตอนนี้มีวาล์วอยู่สี่ตัวนะครับตอนนี้ที่เปิดอยู่ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปิดตรงนี้เปิดนะครับ ตรงนี้ปิด ตรงนี้ปิดนะครับตอนนี้เราจะเปิดสองตัว นะครับ เราจะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับที่เปิดอยู่จะเป็นหนึ่งขีดนะครับ ที่เปิดอยู่จะเป็นหนึ่งขีดที่ปิดอยู่จะเป็นสองขีดนะครับ ที่ปิดอยู่จะเป็นสองขีดนะครับมาดูตารางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในโหมดของการเปิดปกตินะครับเราจะเปิดหนึ่งขีดปิดสองขีดนะครับ สมมติว่าน้ำในแท้ง หมดนะครับแล้วก็น้ำประปามาน้อยเติมไม่ทันนะครับเราจะใช้โหมดดูดตรงนะครับเปิดสองขีดปิดหนึ่งขีดนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราจะเปิดสองขีด เปิดสองขีดนะครับ ปิดหนึ่งขีด ปิดหนึ่งขีดนะครับ จะเข้าสู่โหมดดูดตรงนะครับ ปั๊มน้ำจะดูดน้ำจากมิเตอร์เข้ามาเติมในถังนะครับ เมื่อน้ำในถังเต็ม เราก็จะสลับให้หนึ่งขีดเปิด สองขีดปิดเหมือนเดิมนะครับ ปั๊มน้ำจะดูดน้ำจากถังเข้าบ้านนะครับ ก็ช่างบอสจะพยายามทำให้ลูกค้าใช้งานง่ายๆนะครับ เปิดปิดง่ายๆนะครับ เดินท่อก็ดูดีเรียบร้อยนะครับ ติดต่อช่างบอสได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หก นะครับ สวัสดีครับ